สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆกันแป๊บนึงนะคะ มากันครบหรือยังเนี่ย ระหว่างที่เรารอเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เล็กอ่ะมีโปรโมชั่นพิเศษเลย ถ้าเพื่อนๆมาครบกันร้อยคนแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มขายกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ถ้าอยากทำธุรกิจออนไลน์ของคุณให้ปัง ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ ห้า สิ่งที่คุณไม่ควรทำถ้าอยากขายออนไลน์ให้ปัง หนึ่ง ไม่มีจิตวิญญาณของคนขายออนไลน์ ไหวไม่มีหรอกค่ะร้านที่ฉันน่ะโหยไปซื้อร้านข้างบ้านเอานะคะ สอง สินค้าไม่ตรงปกเขียนโปรโมทเกินจริง ตัวนี้นะคะคุณผู้ชม นี่นะคะได้นะคะเรามาจากดิ้นทองค่ะ ในประเทศไทยแน่นอนค่ะ สาม ไม่มีไอเดียโปรโมทที่น่าสนใจ ร้านเราพิเศษมากค่ะ ไม่มีของแถม ไม่มีโปรโมชั่น ไม่มี หนึ่งจุดหนึ่ง ไม่มี สี่จุดสี่ ไม่มี หนึ่งแถมหนึ่ง ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ สี่ ปล่อยแพลตฟอร์มร้าง ไม่มีการอัปเดตสินค้าในสต็อก ห้า ไม่มีบริการหลังการขาย ปัดความรับผิดชอบ หืม อะไรนะคะคุณลูกค้าถามว่ามีเคลมหรือเปล่า ถามอะไรอะคะ ตลกจังเลย มีเคลมหรือเปล่า คุณลูกค้าขาซื้อของมาใช้ไม่ได้ ก็ซื้อใหม่สิคะ แต่รู้ไหม ก่อนเริ่มต้นขายออนไลน์ สามารถยื่นขอจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ บนเว็บไซต์ bizportal ดอท go ดอท ที เอช ได้ทันที เว็บเดียว ยื่นที่เดียว เอกสารชุดเดียว พร้อมติดตามสถานะได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขออนุญาตเปิดธุรกิจผ่านระบบออนไลน์บน Bizportal สวมวิญญาณพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ รับรองว่าธุรกิจออนไลน์ของคุณยังไงก็ไม่พัง มีแต่ปังแน่นอน สินค้าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ มีเด็ดกว่านี้อีกนะคะ ใครๆที่อยากจะรอเนี่ย อดใจรอไม่ไหวแล้วใช่ไหม มาเลยค่ะ กล่องส่งกล่องสุ่มเนี่ย มากันเพียบเลยค่ะ